การต่อดอกนะคะ พอเราถักดอกที่1เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ถักดอกที่2มาจนถึงแถวที่2ก็คือสีขาวนี้ค่ะ เราจะเริ่มต่อดอกกันตรงแถวที่3นะคะ วิธีการต่อดอก ถักโซ่ขึ้นไป4นะคะ 2 3 4แล้วเอาดอกที่1มา ทำการประกบ อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ แล้วก็ด้านในประกบกับด้านใน แทงเข็มเข้าไปตรงมุมนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมาถัก X 1ครั้ง เสร็จแล้วถัก F 3หลัก ตรงดอกที่2 1 2 3พอได้ F 3หลัก ก็ถัก X ลงตรงดอกที่1นี้นะคะ พอถัก X ตรงดอกที่1แล้วมาตรงนี้ของดอกที่2เราก็จะถัก 3F เสร็จแล้วก็ไปถัก X ตรงดอกที่1พอมาถึงตรงมุม ของดอกที่2เราก็จะถัก 3F 1 2 3ถักโซ่1แล้วก็ถัก X ลงตรงมุมนี้นะคะ1ครั้ง เสร็จแล้วถัก 3F ลงที่เดิม เนี่ยค่ะก็จะเป็นการต่อดอกที่1กับดอกที่2แล้วนะคะคราวนี้เราก็จะถักวนมาจนจบรอบที่3ของดอกที่2เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราถักวนมาจนจะจบ รอบที่3ของดอกที่2นะคะ เราก็จะถักโซ่1แล้วก็ถัก 2F ลงตรงที่เราถักโซ่4ไว้นะคะ1 2แล้วแทงเข็มเข้าไป เกี่ยวไหมลอดหัวมา ก็จะเสร็จในการ ต่อดอกที่1กับดอกที่2นะคะ พอเราต่อดอกที่1กับดอกที่2เสร็จแล้วใช่ไหมคะดอกที่3เราก็จะต่อเหมือนกันนะคะกับดอกที่2วิธีถักวิธีต่อก็เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะต่อให้เขาดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ดอกที่5ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวของที่คาดผมที่เราต้องการเราถึงจะพอนะคะ พอเราต่อดอก ได้ความยาวของที่คาดผมที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาทำ ตรงด้านล่างให้เขานะคะเราก็จะมาต่อไหม ตรงมุมนี้เลยนะคะ ถักโซ่1แล้วถัก X ลงที่เดิม1หลัก แล้วก็ถัก X ไปตามหลักเลยนะคะ ไหมที่เขาไม่ตีเกลียวจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราเกี่ยวไหม ชอบแตก นะคะถัก X มาจนถึงมุมนี้เลยนะคะ พอถักมาจนถึงมุมด้านนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะ แล้วก็ถัก X กลับลงที่เดิมนะคะ คราวนี้เราก็จะถัก X กลับไปทุกหลักเลยนะคะ แถวที่2เนี่ยค่ะ ถัก X กลับไปทุกหลักเลย ถักกลับมาจนถึงมุมนี้เลยนะคะ ถักมาจนจบแถวที่2แถวที่3ก็เหมือนกันนะคะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ ถัก X ลงตรงที่เดิม แล้วก็ถัก X กลับไปทุกหลักเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้กลับไปกลับมาจนถึงแถวที่4นะคะ เดี๋ยวถักกลับไปกลับมาให้ถึงแถวที่4นะคะ พอถักมาจนจบแถวที่4นะคะ แถวที่5เราก็จะถักโซ่หนึ่ง แล้วแทงเข็มลงไปที่เดิม เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา แทงเข็มลงไปตรงหลักที่2อีก1ครั้งนะคะ ตรงนี้เราจะรวบเป็นหลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็ถัก X ไปทุกหลักเลย เหลือไว้2หลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่5 เนี่ยค่ะเหลือไว้2หลักสุดท้ายเราก็จะทำการ รวบเป็นหลักเดียวนะคะ ก็คือแทงเข็มลงไปตรงเกี่ยวไหมลอดห่วงมาแล้วก็แทงเข็มลงไปตรงหลักที่2เกี่ยวไหมลอดห่วงมา แบบนี้นะคะรวบเป็น1หลักพอแถวที่6ก็ถักโซ่1ทำเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มลงไปที่เดิม1ครั้ง แล้วก็แทงเข็มลงไปตรงหลักที่2 1ครั้งเกี่ยวไหมลอดห่วงออกมารวบเป็น1หลัก แล้วก็ถัก x ไปทุกหลัก เหลือ2หลักสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะเวลาที่ ไหมมันแตกเวลาเกี่ยวเข็มมันก็จะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่แหละคือข้อเสียของไหมที่แบบ ตีเกลียวแล้วแตก ก็จะถักยากนิดนึง เพราะว่าพอถักไปแล้วมันก็ ถ้าเราเกี่ยวไหมไม่เนี่ยมันก็จะดูไม่สวย ต้องมาลื้อถักใหม่ ทำให้เสียเวลา เนี่ยค่ะพอ2หลักสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิม รวบเป็นหลักเดียวกัน ก็จะจบแถวที่6แถวที่7เราก็จะทำการลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราลดหลักมาเรื่อยๆจนถึงแถวที่9ตรงนี้เขาก็จะเหลือหลัก น้อยลงเลยนะคะพอแถวที่10เราก็ทำเหมือนเดิมถักโซ่1แทงเข็มลงไปตรงหลักแรกเกี่ยวไหมลอดห่วงมา รวบเป็นหลักเดียวพอหลักต่อไป ก็รวบเป็น1หลัก แถวที่10แถวที่11แล้วก็แทงเข็มลงไปตรงที่เดิม นี้นะคะ รวบเขาก็จะเหลือ1หลักสุดท้าย ก็จะจบแถวแล้วก็จะได้สามเหลี่ยมปิดขอบของ ที่คาดผมของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทำให้เหมือนแบบนี้เลยนะคะ พอเราถักด้านที่2เสร็จเราก็จะทำการเก็บขอบเขานะคะด้วยการถัก X วนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะถัก X แบบนี้ นะคะพอถึงตรง นี้ก็ถัก X ไปตามหลักเลยนะคะ พอถึงตรงช่องตรงนี้ก็ถัก X ก็คือถัก X วนรอบเลยนะคะเพื่อที่เราจะเก็บขอบเขาให้สวยงาม เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าพอเราเริ่มถัก X เก็บเขาก็จะเริ่มเป็นขอบสวยงามจากด้านทางนี้ที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวถักวนรอบ มาจนถึง ตรงนี้เลยนะคะ ตรงถึงปลายมุมที่เราเริ่ม ตอนแรกเลย พอเราเก็บขอบวนมาจนรอบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำสายผูกนะคะทำสายผูกเราคือเราจะถักโซ่นะคะ1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10ถักโซ่แบบนี้นะคะไปให้ได้ความยาวของสายที่เราจะผูกนะคะ ความยาวของสายที่หน่อยถักมาหน่อยจะถัก90 โซ่นะคะถ้าใครอยากได้สั้นหรือยาวกว่านี้ก็สามารถถักโซ่เพิ่มได้นะคะพอเราได้ความยาวที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็ตัด ไหมได้เลยนะคะ นี้แล้วไปถักอีกด้านหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เสร็จทั้งสองด้านเหมือนกัน ถักสายทั้งสองด้านเท่ากันเสร็จแล้วก็ ตัดไหมเก็บไหมอะไรให้เรียบร้อยก็จะออกมาเวลาเราใช้งานเราก็จะผูกแบบนี้นะคะ ส่วนไหมพวกตรงนี้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ก็จะเสร็จแล้วสำหรับที่คาดผม ของเรานะคะ สามารถทำใส่เองหรือจะทำเป็นรายได้เสริมได้นะคะ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หน่อยก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาหน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบกันได้นะคะ ยังไงหน่อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ